นี่นะครับเราก็วางไว้ใต้ตู้ใต้เตียงนะครับ หรือที่ บริเวณที่หนูเขา มาเล่นนะครับ นี่ครับขนาดใช้กับดักนะครับยังไม่อยู่นะครับ เราก็จะใช้ ยาที่เราผสมมาเอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพา ทุกๆท่านนะครับมาทำ ยาไล่หนูนะครับ คือไล่นะครับเราไม่ได้ฆ่านะครับ ก็ส่วนผสมนะครับเราก็จะไม่ใช้สารเคมีนะครับเราก็จะใช้ นะครับเป็นถั่วลิสงคั่วนะครับ น้ำตาลทรายนะครับแต่ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศหนึ่งลูก และที่จะขาดไม่ได้ก็คือ นี่ครับเห็นไหมครับ ยาพารานะครับห้าเม็ดนะครับ ยาพาราครับก็มีฤทธิ์กล่อมประสาทนะครับพอหนูเขา กินเข้าไปนะครับเขาก็จะทำให้ประสาทเขาหลอนนะครับ แล้วก็จะหนีไปครับเขาจะไม่กลับมาที่เดิมเลยนะครับ ก็ เป็นยาไล่หนูที่ปลอดสารพิษนะครับไม่เป็นอันตรายต่อ เด็กๆหรือต่อคนเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เราก็ใส่ถั่วไปเลยครับตำให้ละเอียดเลยนะครับ ถั่วก็คือถั่วลิสงครับที่เราเอาไปทอดหรือเอาไปคั่วครับเพราะว่า กลิ่นเขาจะหอมนะครับหนูชอบนะครับ ครับหลังจากที่เราตำถั่วจนละเอียดแล้วนะครับ แล้วก็จะตำยาพาราต่อไปนะครับ นี่ครับยาพาราห้าเม็ดนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราตำ ยาพารานะครับแล้วก็ถั่วลิสง อ่าละเอียดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เอาเทรวมกันไปเลยนะครับ สามอย่างนี้ครับแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ครับก็ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะนำมะเขือเทศที่ เรามาครับผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็ตัก ส่วนผสมที่เราผสมไว้นะครับ ราดไป มะเขือเทศเลยนะครับเดี๋ยวหนูเขาได้กินนะครับ เพราะมะเขือเทศก็หอมครับหนูก็ชอบกินนะครับ นะครับเอาไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับลักษณะนี้นะครับ นะครับพอหนูเขากินไปแล้วครับเขาก็จะทำให้ประสาทเขาหลอนนะครับเพราะว่าเราผสมไปห้าเม็ดนะครับ ขนาดคนเรายังกินแค่เม็ดสองเม็ดนะครับ นี่นะครับจากนั้นเราก็เอาไปวางไว้ตามซอกตามมุมของบ้านนะครับที่หนูเยอะๆนะครับหรือจะเป็นที่ เครื่องรถยนต์เรานะครับที่ไม่ค่อยได้ขับนะครับ พอจอดไว้นานหนูก็อาจจะมากัดพวกสายไฟนะครับก็สามารถ ใช้วิธีนี้นะครับเอาไปวางไว้นะครับ นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ ยาที่เราผสมเองนะครับเอาไว้ไล่หนูนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ